อ่าครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างจ่อยช่างอ้วนนะครับ อ่าวันนี้ก็ช่วงบ่ายๆนะครับ ว่าตอนเย็นๆนะครับ ตกตกเย็นๆนะครับ อากาศก็ ไม่ร้อนนะครับ อืม ก็มาติด ติดตั้งนะครับ จานดาวเทียมใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน
หลังบ้านใหม่
ทรงเป็นเป็นบ้านทรงไม้นะครับ อ่า
ๆผมก็
อ่า
กำลัง กลับมาจากสวนเนาะติดภารกิจ
อ่า ประมาณเวลาสี่ห้าโมงครับประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งนะครับ ก็บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ บรรยากาศดี มากับช่างอ้วนนะครับ <laughs> ช่างก็แต่งชุดแบบสบายนะครับ
ชิวๆวันนี้
อ่าเดี๋ยวพามาดูจานนะครับ
ครับ
นี่เอาล้อ
อืม
ล้อแม่รถเซ็กไป เราไม่เก่งนะมาตั้งมีเนาะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออมาตั้งโลดแล้วตั้งลงนี่เลยนะ แต่ก็ยังตั้งอยู่หน้าบ้าน
เสื้อชุดนี้แล้วเนาะ
เจ้าเฮ้ย
โอน นี่เดี๋ยว
ตำแหน่งนี้ก็ได้
มองนี้มันเดาะนี่
มันเดาะแล้ว
เออ มันเงงแล้วนี่ นี่ครับ สภาพใบจานมัน
แล้วว่าพื้นตั้งเก๋นี้
มันไม่เหมือนเดิมนะครับ
จะมีพักหนึ่งนะจอย
ฮะ
ขึ้นไปทางโน้น อ่าพัก
อันนี้อันนี้เส้นนี้
อ่าอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
เออเอานี้อันนี้
ม้างลงมาตั้งตารางลง
จับจับตัวนี้มี
อ่า
เออ
ได้บ่หัง
ฮะ
ค้าม้างสุกอะไรเอา
เอามาจับตัวนี้มีได้บ่
เออเขาจะจับมาฟังนี่เหรอ
เออ
นี่ตัวนี้มัน
มันเดาะ
มันเออ
ตัวนี้มันยังดีอยู่นะ
อ่า
มันน่าสูได้เฮ็ดคือเก่า
เออเอาบันไดขันเอาแล้ว
เรื่องเงินสูงแล้ว
อ่า
บรรยากาศ
มะม่วงเนาะ
อ่าโลผักนี่เนาะ โมพันเธอนี่เลย
มาเบิ่งมะม่วงครับพี่น้อง มะม่วงพันธุ์บ่เลยมะม่วงไข่บ่
อืมใช่
โธ่ เป็นแต่จะอ่อน งามไปดึก
ท้าแป้งๆมันตัดแล้วก็ไฟกระดับ
อ้วน
สูงมาดี
บ้านนี้
เดี๋ยวเราหาวิธีขึ้น
ทำไมเลยวะ
ขึ้นฝั่งเนาะ
ตัดแล้วมันในมอตัดอยู่
ตาย
ตั้งพาตัด
ตอนนี้ช่างกำลังหาวิธีขึ้นไปบนหลังคานะครับ
ป้า มันตัด
สูงลึก
มานั้นมันก็ดีขึ้น ดีขึ้นไฟก็ มีมาแล้ว มันในมอนเป่งคักไฟอยู่นะ
เดี๋ยวช่างก็
มอตัดตัดมันอยู่
จะไป ถอดใบจานนะครับย้าย
นี่นะแต่ก็มันดัง
ย้ายจุดใหม่นะครับ ไปฝั่งนี้นะครับ
พอ
ทำการยึดเสาติดตั้งใหม่
ไฟหย่อนมาให้เธอเลยเดี๋ยวยากดัง
แค่นี้ มันเดาะถือฝนเด้
เออ มันอันไฟมันเฮาอยู่มันมีที่ภาพ
อืมมีสัญญาณ
เออมีได้สัญญาณ
<coughs> ฮะ เอาตัวเดียว อืม นี่มหาลัยหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ กระเป๋าตัวเดียว ตอนนี้ก็ได้ถอดนะครับ ถอดใบจาน ถอดจานดาวเทียมนะครับลงมาติดตั้ง น่าจะเอามาติดตั้งด้านล่างนะครับ ด้านบนมันไม้มันผุแล้วก็มันติดตั้งยากนะครับ แค่นี้ก่อนครับ
เบิ่งเบอร์อยู่กุญแจรถเจ้าของร้านนะ
แกมันบิดได้
ยังมีกลุ่มรถเขาอยู่
ลงรถบอ
เลขทะเบียนก็อยู่ในกุญแจอยู่
อืม
มันมีแม่รถเฮา
เสียวๆอยู่เนาะคนเนาะ อ่าตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับย้ายดาวเทียม มาลงข้างล่างนะครับ นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่จูนสัญญาณ เปิดบน
เบิ่งไงลูกเด้อเบิ่งแน่พระน่ะห้อยจนสุดมันคือเอากันมันว่าพ้องพ้นตะเบนก็มีได้เจอ มันสมองมันเสมาแห้งแล้ว
เสียวๆอยู่คือตะม้วน
การเล็กสามจานเล็กเทียมรถเขา
เอา แล้วเนี่ยผ้า ผ้าเอาไปรูดเอาของเนี่ย เอาไป
จานเอา
ตั้งคนตั้งมีรถกุญแจรถเลยเนาะ เมื่อนั้นก็มีไปเมื่อนั้นเนาะตั้งไปแล้ว
เมื่อนั้นเด็กกูขี่รถอีแตนไป ไปแล้วเด็กตี มือกูลงมากูคือมีมือก็กูขึ้นไปกูคือมือก็ลงไปกูเลยแตนกูขึ้นมายางขึ้นมาคือมือเจ๊ แม่มันก็ยังเป็น
เขาตาดำ
หึนยำเขาอีเผอบักโบว้าย กูลงมาแล้วกูน่ะมีแต่เมยเลยเจอบักขึ้นมากูบักขึ้นเมยเจอไปมาแต่เขาห้องเจอ
แล้วเข้า
เอาเข้าเข้า
ไอ้ตาดำที่จักรยานทั่วไปทิ้งนะฮะบ่เมื่อยัง
เอ้าเมื่อนักกระดิ่งเกมอยู่นี่น่ะย่าละของมือซื้อ
เนี่ยโอเคแล้ว
กูลืมจักรยานเจอแม่เขานี่นี่คือเก่า
พัทยาเพิ่มยังไงข้าวยังอยู่
ครับผมตอนนี้ก็ได้เข้าข้างในบ้านนะครับ ก็ ตัวทีวีกับตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องจะเป็น เป็นยี่ห้อ ยี่ห้อ Sunbox นะครับของ อาร์ เอส นะครับตัวนี้ เป็นระบบ C band นะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งนะครับ จูนสัญญาณแบบว่าเรียบร้อยแล้วเหลือแค่นำสายนะครับ มาจำที่เครื่องนะครับแล้วก็ มาเช็คที่ ทีวีนะครับว่าจะ ช่องจะดูได้ครบทุกช่องหรือเปล่านะครับ
สวิตช์มันมีต้องมัน บีบเด้อสวิตช์ปิดเปิดมันนะมันมันเปิดไว้ตลอดนะ
โอ้
สวิตช์โทรทัศน์นะ
ตัวนี้เนาะ
เออพอสวิตช์มันเดียว
มัน
มันบีบ
โอ้มันจะมีปัญหาเออดีแล้วบอกไปนะ
มันจะเข้ามา
เออ
รถตั้งตอนเราค่อยตายวันนี้วันนี้ยันหน่อยยันตั้งหลายเฮ้ยแต่ในคืน
ต้องได้ใช้แบบ
เปิดถาวรแล้วนะ
สูตรเนาะ อืมต้องใส่สูตรด้วยเนาะ
เออ
อันนี้ อยู่เฮิรนกับ ทีวีเจ้าของกับรุ่นนี้แล้ว แอล จีเออ
มันเหินนะนี่ก็ตา จงเฮง ลดราคาก็ตา
หลาย
ปีแล้วนี่ซ่อมเดือนนึงแล้ว
อ๋อ
ลดภาพหมด
อ่า
ซื้อสี่พัน
อ่ะเปิดสวิตช์มานี่ ตัวนี้เหรอวะ
เออ
เดี๋ยวพัดลมตัวนี้ตัวนี้เนาะ
อ่า
ปึ๊บเดี๋ยวเช็คมันก่อนตัวนี้
เรื่องโต๊ะ
ไอ้ต้องมัน จะไปจับมัน <laughs> เช็คเบิ่งสัญญาณมันสิมาอยู่บ่ อ่ะไฟเขียวมาแล้ว แต่ว่าตัวนี้ มันต้องกดโหมดเข้าโหมด เอ วี มันลายไอ้ไอ้ไอ้หน่วย แต่ มีต้องกดตัวนี้เนาะมันจะมีปัญหาเออตัวนี้ปุ่มนี้กดได้อยู่โอเคจ้ะ
ได้หมดปุ่มแล้วนะ
อ่าแล้วก็ กดเข้าเมนูนะครับหา เข้า สัญญาณนะครับ เอ วี นะครับ กดที่เมนู มีได้รีโมทมันก็กดยะอยู่ไอ้หน่อย
รู้เรื่องตัว
ฮะ
รู้
นี่
เขาใส่
กูเคยกดอยู่นี่นั่น
อ่า
อยู่เฮิรนท่าน เดี๋ยวแต่ว่ามัน ว่า ปุ่มคือกดมีได้ คือกดมีไปวะ
หรือหนึ่งมา
มีได้เดี๋ยวโอน ปกติมันเดินได้ มีได้วะ อ๋อได้ นี่ แค่นี้ก่อนเดี๋ยว หาวิธีกดก่อนนะครับ เสียงขึ้นบอล
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อย่าลืมดูนะคะ
มีข่าวดีครับ Microsoft Google และบริษัทซอฟต์แวร์อีกหลายเจ้าตอนนี้ออกมาให้เราได้ใช้เครื่องมือ Remote Work กันได้ใน
อ่าตอนนี้ก็ ได้ทำการ
Tech Story และมาดู
แล้วก็เราก็มาเช็คนะครับ ดูนะครับว่า
สักแค่ไหน และไปที่ออสเตรเลีย
ว่า
ใช้ดาวเทียมเพื่อเป็นตาในการตรวจจับไฟไหม้ในรายการ Technopolis วันเสาร์นี้
ดูได้ครบทุกช่องหรือเปล่านะครับ เราก็เช็ค ช่องหลักๆนะครับ
เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
อ่า ก็มาเช็คที่ช่อง Workpoint ก่อนนะครับว่า จะมีสัญญาณไหมเพราะว่าช่อง Workpoint จะเป็นช่องที่ว่าสัญญาณอ่อนกว่าเพื่อนนะครับ อ่าช่อง Workpoint
เชื่อสิ
แล้วก็กด Info นะครับ อ่านะครับดูความแรงนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าสัญญาณ แรงมากนะครับโอเคนะครับ ก็เป็นแนวเวอร์นะครับ
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนซาติน
แล้วก็มาเช็คที่แนวฮอนะครับ แนวฮอน่าจะเป็นช่อง โมโนนะครับ
เอ ไอเอส ห้าจีคลื่นมากสุดเพื่อคนไทย
ยี่สิบเก้า
เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับทำให้ประชาชนบางส่วนบางคนที่เก็งกำไรบางคนที่ร้อนเงินก็เอาทองคำไปขายไปจำนำครับ
อ่า ช่องโมโนก็ มีสัญญาณนะครับ กดที่ เช็คความแรงกดที่ Info นะครับที่รีโมทนะครับ
ราคาทองวันนี้ตอนเปิดตลาดปรับขึ้นสองร้อยบาทจากค่าเงินบาทอ่อน
อ่าก็สัญญาณแรงมากนะครับเจ็ดสิบสามนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ทองคำรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
อ่าโอเคนะครับก็ดูครบ
บาทสี่สิบสี่สตางค์
ทุกช่องนะครับ
ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท
ก็
ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ
อันเป็นว่า
สองหมื่นหกพันบาทขายออกบาทละสองหมื่นหกพันสองร้อย
เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่
บาททำให้ประชาชนในหลายจังหวัดเอาทองคำไปขายกันครับ
นี่ครับสายไฟนะครับ ตีกิฟนะครับก็โอเคนะครับ
นอกจากการขายทองคำแล้วก็ยังมีประชาชนที่เดือดร้อนมีปัญหาทางการเงินนำทองคำไปจำนำอย่างที่โรงรับจำนำเขตเทศบาลเมืองชัยนาทตั้งแต่เปิดทำการมีประชาชนเอาทรัพย์สินมาจำนำกันอย่างคึกคัก
<laughs> เจ้าของเจ้าของบ้านนะครับ หนุ่ม หนุ่มหล่อนะครับ <laughs> โอเคไรหน่อย ในการ อ่า โอ้พอแห้งเนาะ
ขายทองใหญ่
อย่างคุณยายบัวลอยมณีวงศ์ครับ
เออทองเงิน
อายุสี่เอ่อขออภัยครับอายุ
สองหมื่นเจ็ดแล้วทองนั่น
เออ
เจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคุณยาย
อันนี้ก็ว่าฉันเอาไปหายแล้วมีได้เงินใช้
คุณยายเนี่ยจำเป็นต้องเอาสร้อยคอทองคำสองสลึง
<laughs> ทองไปเงินละทองกับ
ตัวชิ้นสุดท้ายมาจำนำทางโรงรับจำนำตีราคาให้เก้า
โอ้สองสองหมื่นเจ็ดเนาะ
นี่เราสามหมื่นละ
พันบาท
อ่าว่าเศรษฐกิจคุมื้อเนี่ยมัน
คุณยายขอแค่ห้าพันเพราะกลัวว่าจะหาเงินมาไถ่ไม่ไหว
โรคโควิดด้วยเนาะ
คุณยายเล่าว่าปกติ
ไว้คนหมดเงิน
เออเบิดเงิน
ทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆแต่
มีแต่ไซส์แบบมีได้เงินงาน
อ่า
พอโควิดระบาดก็ไม่มีใครจ้าง
ว้าย ไปเลยกัน
ว่าเป็นซื้อไว้ตอนมันถือกับยกมาเลย
ลูกหลานที่เคยส่งเงินมาให้ตอนนี้ก็ตกงานลำบากกันหมด
อ่า
มีได้ซื้อซื้อ
เออ
ส่วนเยียวยา ห้าพัน บาทก็ไม่ได้รับนะครับเพราะไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนไม่ได้แล้วก็มารู้ทีหลังด้วยว่าคนอาชีพรับจ้างอย่างคุณยายก็ไม่มีสิทธิ์ได้อยู่ดีหมดหวัง
คนโอ้ไปหาย โอเคแล้วเราก็ ตีซ้าย เออเอาเลยตีตีกิฟเลย ชมบรรยากาศเย็นนะ บรรยากาศรอบๆ อ๋อหัวน้อยนะ ปีน้อยบ่ อืมลงมะม่วงมะม่วงไข่ มะม่วงไข่บ้างนี่ครับ ดกพิลึก ไข่ยังงากับมีฮัก ไอ้หำน้อย ปีน้อยบ่ได้นะฮะ อ๋อ กินเมงแซ่บนะครับ โอ้นี่ครับ เพื่อนสมัยโบราณโอ้สุดยอดเพื่อนแต่เก่าแต่กี้นะครับนี่ หายากอยู่เด้อ บ้านไม้ทั้งหลัง ชมบรรยากาศ ข้างหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โล่งเลย ครับก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ